ตอนนี้หันไปทางไหนก็มีแต่คนพูดถึงเรื่อง Data แล้วไอ้ Data หรือข้อมูลเนี่ยจะช่วยธุรกิจเราได้ยังไง วันนี้เพิ่งจะมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆค่ะ ข้อแรกทำให้เรารู้จักลูกค้า เช่น เรารู้ว่าลูกค้าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายมากกว่ากัน วันเดือนปีเกิดหรือที่อยู่ แม้กระทั่งเรารู้ว่าลูกค้าซื้อสินค้ากับเราบ่อยแค่ไหน ซื้อสินค้าชนิดไหนกับเรามากที่สุด 2. รู้สถานการณ์ร้านค้า เช่น เราจะรู้ว่าเราขายของได้ดีวันไหน ช่วงเดือนไหน หรือแม้กระทั่งชั่วโมงไหนหรอที่ลูกค้าอยู่กับเราได้นานที่สุด รวมไปถึงสินค้าชนิดไหนที่เราขายดี เราก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาทำแคมเปญให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น ถ้าเราอยากจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เรารู้นี่ข้อมูลของลูกค้าคนไหนเป็นลูกค้าชั้นดีที่ซื้อของกับเราเป็นจำนวนมาก พอช่วงวันเกิดเราก็จัดส่งของขวัญไปให้ลูกค้า แค่เนี้ยลูกค้าก็ประทับใจแล้ว หรือกลุ่มเป้าหมายเรารู้นี่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มใหญ่ของเราอ่ะเป็นกลุ่มไหน เราก็ยิงแอดให้โดนๆจุกๆไปเลย หรือแม้กระทั่งการสต็อกสินค้า เราสามารถรู้ว่าสินค้าตัวไหนหรอของเราเป็นสินค้าขายดีทำให้เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมาก เลือกสต็อกสินค้าที่ลูกค้าสนใจ แค่นี้ก็ไม่พลาดการขายของแล้ว ที่สำคัญนะคะ การมีข้อมูลช่วยให้เราตัดสินใจธุรกิจของเราได้อย่างแม่นยำ มีข้อเท็จจริง ไม่ใช่คิดไปเอง ไม่มโนนะคะ ใครที่ยังไม่เก็บข้อมูลของลูกค้า เก็บได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ทำง่ายๆใส่ไฟล์ Excel แค่นี้ก็มีประโยชน์กับธุรกิจของเราแน่นอน